สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโครเชต์แกลเลอรี่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขึ้นชิ้นงานนะครับผ้าพันคอแบบ F แบบลายถัก F นะครับ ที่มีเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับถามเข้ามานะครับ วิธีก็ไม่ยากครับผม ก่อนอื่นนะครับ ในนี้ผมจะใช้ไหมเป็นขนาด3พายนะครับเป็นไหมเส้นใหญ่แล้วก็ จะใช้เข็มถักเบอร์6นะครับผมจะได้ดูกันง่ายๆก่อนอื่นเราก็ขึ้นงานแบบโซ่ครับผม ตามความยาวความกว้างของผ้าพันคอที่เราต้องการนะครับผม ในที่นี้เอาเป็นว่าผมต้องการ ความกว้างสักประมาณ12 เซนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็มาถักโซ่เหมือนที่ผมเคยสอนไปนะครับผม ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับผมกำลังนับอยู่ว่าถักไปเท่าไหร่ละ ทีนี้ เราก็มาวัดดูว่าได้ตามขนาดที่ต้องการหรือยังอันนี้ผมได้ประมาณ14 เซนครับผมไม่เป็นไร จริงๆควรจะใช้สายวัดเป็นแบบว่าสายวัดผ้านะครับผม เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ถ้าเป็นลายถัก F เนี่ยส่วนใหญ่นะครับตามหนังสือก็จะ ถักขึ้นแถวแรก โดยการถักโซ่3ครั้งนะครับผม เริ่มจากตรงนี้นะครับจับไว้จะได้ไม่งง 1 2 3อันนี้ผมถือว่าเป็นหลักแรกนะครับผม โอเคทีนี้เราก็เริ่มมันได้เลยถัก F ใน ตัวแรกนะครับผม ในโซ่สุดท้ายที่เราถักความกว้างมาเมื่อกี้อย่าไปรวมกับ3อันที่ถักขึ้นมานะครับ ปึ๊บสอดเข้าฐาน แบบนี้นะครับ แล้วเกี่ยวไหมถัก F ตามปกติ โอเคครับ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆให้ครบทุกฐานนะครับ ทุกหลักโซ่ ครับผมทีนี้พอเพื่อนๆถักครบทุกหลักแล้วนะครับผม เราจะเรียกลาย แรกแบบนี้นะครับว่าเป็นให้นับเป็นแถวแรกนะครับไม่ใช่ นับโซ่ข้างล่างเป็นแถวแรกอันนี้ไม่ใช่นะครับโซ่ข้างล่างเป็นหลักเริ่มต้นเฉยๆนะครับ ข้างบนนี้ก็คือ แถวแรกแล้วทีนี้เมื่อเราถัก F ครบทุกหลักแล้วใช่ไหมครับผม ก็ให้พลิกด้าน กลับมาอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มแถวใหม่ก็ให้ถักโซ่3ครั้งเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3แล้วก็ ถัก F นะครับ แต่ทีนี้ ให้สังเกตนิดนึงนะครับว่า โซ่ที่เป็น ขึ้นมาเป็นหลักแรกของแถวที่2เนี่ยนะครับ ก็จะให้ตรงกับหลักสุดท้ายของแถวแรกนะครับผม เพราะว่าจะมีบางคนที่แบบขึ้นมาแล้ว ถัก F ในหลักแรกตรงนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นหลักของโซ่ไปแล้วนะครับให้ถักในหลักถัดไปนะครับผมเพื่อที่งานจะได้มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะถัก F ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ คือลายเนี้ยลายมันจะไม่ยาก เนี่ยครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดถักใหม่ๆนะครับ ก็คือ น้ำหนัก ในการใช้แรงถักนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะไปพลาดกันตรงที่ พอถักไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเบี้ยวครับหมายถึงว่า หมายถึงประมาณว่าปลายก็ เงียบนิดนึง ถ่ายวิดีโออยู่ เสียงหลานนะครับผม ก็ปลายมันเนี่ยมันจะกว้างแล้วบางคนแบบถักเริ่มมือหนักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะเริ่ม คอดงานก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงกลายเป็นว่าผ้าพันคอ มันเบี้ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องระวังนิดนึงครับ ก็ถักไปก็คอยสังเกตไปนะครับ จริงๆการ ถักผ้าพันคอเนี่ยมันมีหลายลายมากเลยนะครับแต่ก็ มันก็ จะใช้พื้นฐานประมาณนี้ครับใช้ถัก F ถัก T ถัก TR หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกอะไรนะ พอหนึ่งคออะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็ไม่ยาก ครับเมื่อ เราใกล้จะจบแถวที่2นะครับผม ก็จะมีคำถามและข้อสงสัยตรงนี้อีกนิดนึง จะมีคำถามที่สงสัยว่าทุกหลักที่เราถักมาใช่ไหมครับที่เราถัก F มาแล้วเนี่ยมันจะมีหลักโซ่อยู่ เราก็จะถักตามปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่คำถามมีอยู่ว่า แล้วหลักโซ่ตรงนี้ ที่เราถักขึ้นมาตอนแถวแรก จะทำยังไง ก็ไม่ยากครับผมก็ให้ถัก F ไปโดย บางคนให้สะดวกก็ลอดช่องไปเลย ลอดช่องตรงโซ่เลย หรือว่าบางคนอยากให้งานมันเนียบหน่อยคุณก็ สอดในหลักโซ่ห่วงที่3อะครับ ซึ่งใครมีความพยายามก็ สอดเข้าไปแล้วก็ถัก F เหมือนกันแต่ผมจะลอดห่วงเพื่อความ รวดเร็วไม่ยุ่งยากมาก ครับผม ถ้าเพื่อนๆให้ชัวร์เนี่ยเพื่อนๆก็ ควรจะนับหลักไว้นะครับว่า ฐานเราทั้งหมดแล้วมีกี่หลัก เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเวลาเราถักไปเยอะๆแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมงานมันเริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะถักเพิ่มหลักไปโดยไม่รู้ตัวทำให้งานไม่เสมอกันนะครับผม นี่ผมก็ถักออกแบบ เบี้ยวๆนิดนึงนะครับแต่ ถ้าเราถักครบทุกหลักแล้วก็งานมัน ไม่ห่างกันเยอะเกินไปไม่เสียรูปเยอะเกินไป มันก็จะประมาณนี้ครับ พอ รีดออกมาแล้วมันก็จะเท่ากันก็ให้ใช้ผ้า เป็นประมาณผ้าเช็ดหน้าก็ได้ครับ นี่เนื้อผ้าเหมือนชุด นักศึกษานะครับผมผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองแล้วก็รีดเอางานมันก็จะได้ทรง ประมาณนี้ ทวนกันอีกทีนะครับผม ขึ้นแถวที่3นะครับก็ให้พลิกงานเหมือนเดิม แล้วก็ถักโซ่3ครั้ง 2 3อันนี้ไม่ตายตัวนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ลายแล้วก็ขนาดของไหมพรมที่ถักแล้วก็ขนาดของเข็มด้วย ว่าเราจะใช้ขนาดไหนบางงานก็อาจจะขึ้น2โซ่ หรือว่าโซ่เดียวก็มีอยู่ที่ลายถักเหมือนกัน แล้วก็ถัก F เหมือนเดิม สำหรับ คุณแพนนะครับที่ถามมาเนี่ยครับก็จะประมาณนี้แหละ นี่เลยครับ ถ้าให้ดีถ้าให้ชัวร์นะครับ ปกติ น่าจะมีแพทเทิร์นประกอบให้ดูตามอยู่นะครับ ก็อันนั้นจะชัวร์ด้วย ถ้าเราถักตามแพทเทิร์น สำหรับผมถือว่าแพทเทิร์นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เราก็จะถักไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า จะถักไปถึงเมื่อไหร่ก็ถักตามความ ยาวที่เราต้องการนะครับ เราอยากให้ผ้าพันคอยาวเท่าไหร่เราก็ถักไปเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะถักก็จะอยู่ประมาณ 150 เป็นอย่างต่ำนะครับ 150 เซนติเมตร นี่ครับ ประมาณนี้ ลองถักกันดูนะครับ เราไปเกี่ยวไหมลอดขึ้นมา ลอด2ห่วงก่อน แล้วก็ลอดอีก2ห่วง ก็ได้เป็นลายถัก F แล้ว ไม่ยาก เอาละครับ สมมุติว่า เราถักเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตกแต่ง อย่าเดินผ่านกล้อง ในการตกแต่งนะครับ ปลายของผ้าพันคอนะครับ นั่นก็คือการทำพู่นั่นเอง ทำไม่ยากเลยครับผม ให้เพื่อนๆเอาไหมพรมนะครับ ให้เราวัดสักประมาณ เอาเป็นว่าสักประมาณ ในนี้ผมจะใช้ประมาณ 20 เซนก็แล้วกัน ง่ายดี ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นไหมพรมเส้นใหญ่อย่างนี้นะครับ โดยปกติก็ใช้ประมาณสัก 6 เส้นก็น่าจะโอเคแล้ว 2 ในการทำพู่นี่ก็ น่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ในบางครั้งมันไม่เมื่อยอะมานั่งตัด ยิ่งเป็นงาน ได้ซัมเมอร์อย่างเงี้ยนะครับผม พู่หนึ่งก็ต้องใช้ประมาณ 15 อันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เส้นเล็กๆ ปวดตาไม่น้อยเลย <coughs> กี่อันแล้วเนี่ย สี่อันแล้ว ต้องรีบหน่อยครับ เพราะว่า พื้นที่เวลาคลิปอัพโหลดคลิปใน YouTube เนี่ยเขาให้แค่ 15 นาทีเอง กลัวจะล้น อันสุดท้าย โอเค ทีนี้เราก็เอา ทั้งหมดนะครับ 6 อัน ไว้มันเท่าๆกัน แต่งนิดนึง ทีนี้เราก็พับครึ่งมันลงมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ นี่นะครับ สมมุติว่านี่เป็นปลายชิ้นงานนะครับผม เราก็กะระยะนะครับ ช่อง สมมุติว่าเอาเป็นผมว่าเอาตรงนี้แล้วกัน เป็นทดลองดูเฉย เราก็ทำนิ้วอย่างนี้นะครับ สอดไปในหลักไหนก็ได้ที่คุณกะว่ามันกำลังพอดี ดูจะหนาเกินไป ผมเปลี่ยนเป็น3เส้นดีกว่า เพราะว่าไหมมันเส้นใหญ่ หนามากจะไม่สวย สอดเข้าไป เราก็เกี่ยวมากะให้มันได้กลางๆ 2ด้านจะได้เท่ากัน เหมือนจะตัดสั้นไปนิดหนึ่ง เกี่ยวเข้ามานะครับ เกี่ยวเข้ามาให้ได้แบบนี้ ทำให้เป็นห่วงกว้างหน่อย แล้วก็ อุ้ย เอาปลายที่เหลือนะครับ ก็เหมือนรัดของประมาณนั้นเลยครับ ให้เข้ามา ประมาณนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้พู่แล้ว ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นอาสาธิตนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ครับผม ดูด้านนี้จะสวยกว่า ง่ายๆแล้วก็จะได้พู่ก็ทำ ก็กะเอาครับเว้นระยะเอาให้มันสวยพองาม โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยในการถักโครเชต์อีกก็ถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมยินดีที่จะตอบ ทุกคำถามแล้วก็ทุกคนนะครับผม ก็หวังว่าสิ่งที่โครเชต์แกลเลอรี่ได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ย จะได้เอาไปใช้กันนะครับแล้วเกิดประโยชน์อาจจะสร้างอาชีพหรือว่ารายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับหรือว่าการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ผมครูตีนะครับผม และก็ทางโครเชต์แกลเลอรี่นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ